ไล่เดือน
ครับ เลปัญญานี้แล้วกังรัง แกอังจะเป็นจาไหน
ครับ
พ่อก็แกแม่ก็แกแล้วต่อแต่น้ำพระทัย
ครับ
เป็นทุกข์ใจแล้วถึงทาน น้องไม่มากบ้านเลย
ครับ
ผมไม่เคยจากพ่อแม่มานานเลยพี่นุ้ย
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับครั้งแรก ที่น้องต้องจากนาน
ครับต้องจากท่านนาน
นะนะ เออ ไม่ว่าจากพ่อแม่นานแล้วมึงก็ไม่บาก ครั้งนี้ยันไล่เดือน
ครับ ทีนี้เมื่อปั้นรูปพระราช ของกษัตริย์สำเร็จแล้ว
ครับ
ไอ้นักข่าวก็มาลงนักภาพนะมาถ่ายภาพ
นั่นป้ายพาไปลงข้าว เออหนาไม้แพลบพลับแพลบพลับแพลบพลับ เออใต้กันแต่องจัง ไอ้พวกหนักข้าวของอืม มาสัมผัสปนันสัมผัสปนีสัมผัสปนู ผาดกันขำหมดนั้นอืม อย่าแล่งผาดถึงแล่งว่าสัมผัสอะไรสั้นๆทะเลเดี๋ยวว่าผาดกัน มันโม่แล้ว คำว่าผาดกับสัมผัสจะมาพลิกกันมันใจมันแล้วกูแรกก็แต่รู้เรื่องมันนี่ ทีนี้ก็พาไปลงหน้านั่นคือพิมพ์เชิญเสียงเราดังไปต่างประเทศในนองนั้นนี้
ครับ ว่าเมืองไทยเรามีช่างปั้นภาพ ฝีมือเยี่ยม
ครับ เออ ทราบบ่ เขาเห็นก็ที่หน้าหนังสือพิมพ์ซะนะ เห็นในหน่วยก็ตึงซะก็เจ้าไอ้ตัวนี้ซะหัวชนกับนั่นวอน ไอ้เปรต อ้าวว่าคุณนี่หน้าเหมือนหัวจ้ะ กับมันหน้ามาหมูสังกัน กูนี่เออ มึงแกล้งดี ไม่ใช่แกล้งดีมึงมอดแหล่จอกมั้งไงทีหัวหน้ามันหรือ ไม่ ถ้าหน้ากูหมุดสั่งซะวันนั้นกูกมกินน้ำเนี่ยน้องนัวก็หมูกูว่าหมุดสั่งน้ำยั่งเรากูเลยขนาด <laughs> คนเราเมลือกันไม่รู้จักเขาเอง อมอยู่มรู้นัดกูตะบนะ ที่มันบุญแต่โอ้ดึกไปข้าวในร้านจีนเดี๋ยวตัดผม ที่ว่ารอข้อหนึ่งหมุดสั่งไอ้ครอบกูตอนจอกก็เดี๋ยวจีนได้ทีบกัน <laughs>
ทีนี้ฉันนึกว่าจะขึ้นไปกราบลาพระเจ้าอยู่หัว กลับไปบ้านโพธิ์สะอาดของเรานะพี่นุ้ย
ครับ แล้วกลับไปซอยใหญ่ก่อน
ทำไม
หันมึงอยู่อยู่ไม่รู้ไรมั่ง ไอ้ได้เป็นเวลาจริง แล้วหันมึงไม่รู้แต่ว่าขวายิ่งรักมึง
พี่เท่งระวังปากนะ
ระวังปากไอ้เท่ง ซอย แล่งเรื่องขวายิ่งมารักเราพอเดี๋ยวมารักจริง
พี่เท่ง ไม่ใช่เขารักนะ มันต่างกันไกล
ต่างกันหรือ
ไอเรามาขี้ข้าขยะจกดิ ประดุจจะดอกหญ้า ฟ้าหญิงนั่นมาดอกฟ้าบนสวงสวรรค์
อ๋อโทก มึงอย่าลืมและไอ้กอน ว่าความรักไม่มีพรมแดนใดๆขวางกัน ความรักไม่จำกัดชาติศาสนา รักกันได้แต่พี่ จริง มึงมันดอกยา กว่ายิ่งมันดอกกว่าบนช่วงสวรรค์มึงหว่าจริง แต่มึงอย่าลืมและไอ้กอน นะ ด้านกีก็จริงกันดอกขวาเลื่อนมันขี้มากกันลุย
ฟังความแรงความแรงความแรง ความแรงเรื่อยๆนะ
อ๋อจริงเหรอ แล้วมึงไปยามามูจะซอย ก็อีเล่นไอ้ดองชาติหรือไม่เอาไม่แตกเลือด
พี่เท่ง ฟ้าหญิงคงจะไม่รักเราแล้ว
แม่เดี๋ยวแกหนังคว้าหนังคว้าซอย
ดูผมปั้นรูป
แม่ไอ้เต่า หมูมันก็เต่าไอ้กาก เลยติดมึงว่าแกมาหนังคว้าเลยมึงปั้นรูปเดี๋ยวแกไปหนังชวนคุยมึงคุยเรื่องอะไรกัน
ท่านถามอายุเท่าไหร่
อ่า มึงบอกเรือ
บอกว่ายี่สิบเอ็ด ย่างก็ยี่สิบสองปีใหม่
เออ
ฟ้าหญิงว่าแก่กว่าท่านสามปี
เออ ไอ้ไอ้ไอ้อะไรไทยลาว
แล้วฟ้าหญิงถามว่ามีแฟนหรือยัง
อ่าเผื่อไอ้เต้า พอยิ่งทำเรื่องแควนนะปันเผื่อกูไอ้กากโอ้ อ่ะหมูเหลือ แล้วมึงตอบว่าเผื่อ
ตอบว่ายังไม่มี
เออ
แล้วท่านถามว่าทำไมไม่มีนะบอกว่าจะบวชซะก่อนเบียด
เออ
แล้วฟ้าหญิงถามว่าถ้าเบียดซะก่อนบวชได้ไหม
อืมไอ้เต้าอืมเหมือนกูเหลือไอ้เปลยที่ปกติ แต่โหมหรือ ทำไมอ่ะ แล้วโมยิ่งถ้ามาเบียดซะก่อนบวชพนันแล้ว ได้ไหมล่ะบอกว่าได้ถ้าฝ่ายยิ่งไอเบียดนั่นแหละแหละจริงแหลมลือแต่ลือแหลมลือแต่ แหลมลือแต่ แม่ตายอ้องมันเขาสงสารหรอกเขาสงสารอ๋อไอ้ตีไอ้ก้อนเออ สายตาหนูมันเป็นชื่อ ความรักนี่หรือเขาบอกเป็นชื่อกันด้วยสายตา อ่า สายตารักกับสายตาสงสารผิดกัน ผิดยังไงอ๋อ สายตาสงสารสายตาชึงชึง สายตารักกับสายตาหวานหวาน แม่เจ้าโชว์ไอ้น้อย โอ้กวีอ้วนนั่นหมดเรียบร้อยกูแจ้งแล้ว แม่โน่ที่ฮอกใส่ของเองด้วยกากโน่ อ๋อไอ้หนุ่ยมึงไม่เชื่อเหรอ อีอ้วนนั้นแต่แต่มึงได้เสียกันแล้วเออ มึงได้แตกเลือดนะเนอะมึงควันเหรอมึง ป่อไอ้หนุ่ยมึงไม่ออกแล้วตัวน่ะ ไรควันนั่น เอ๊ะ มึงรักกับอีอ้วนนั้นเออรักแต่มึงไอ้หนุ่ย อ๋อแล้วกูไม่ได้เฉยแล้วอ่ะ อ๋อ ฮะใช่ของเองไอ้เปรตอ๋อไอ้หนุ่ย แล้วรักชอบกันพลือนี่อ๋อ มันออกมาหาเลย โมยิ่งกับรักกันพอเอ้ย คนเราลำชั่วกับไม่อยู่ มามึงเออ แล้วมึงมาไปพาไปโรงแรมไหมเหนือดอดรายอะไร ตายพลาดหัวหูเมื่อเราที่ เออนั่นพาไปกลางตอกตรงนู้นมาเอาเจ้า ไอ้เปรต มึงได้เสียกันนะเออ จริงตายโอ่งมัน กว่าผ้าหม้อมึง งอกไอ้เปรตนี่อ้อไอ้หนุ่ย โอ้กว่ายิ่งมา หานะเรื่องมันหานะอีตายอะเทียนอีตายอะ เออนั่นแหละคำพูดนะระวังนะ โบราณเขาบอกได้ว่าทุ่งมีตาปลามีหู นะตายหรือไม่ว่าแรงไม่แรงนะตามึงเอ็ดเนี่ยก่อนนะถ้าถ้าท่านหน้าไปนี่ต่างเพศไม่ได้เรื่อง แรงเขาว่ารักรักรักหรือก็มันจืดข้างล่างแหละแต่นั่นให้เบลอไป มันรักจริงไอ้วันนั้นรักกูจริง อ๋อ ไหนรอดิฮอกไอ้เจ๊เนี่ย อ๋อ บาปใช่มันทำไรไอ้เจ๊ ไม่ได้กินก็บอกไม่ได้กินเนี่ยหลังมึงจากเมาเนาะไอ้โน่ยป่อ
เลยพระธิดา นาปากายามาใจ บ่าวสุภาพและกราบไหว้ เมื่อเธอพากายมา นั่งลงกายและยอมใจกันระยะ แต่ต้องป้าและจัดหน้าไม้ใจ มาป้าพื้นหน่อยพื้นนี้ มอบให้พี่ไว้ดูสร้างนะ แล้วในทุกขัดและพระธิดา ในอุรามาวาย เนี่ย ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ หญิงจะมอบให้ฉลองความสำเร็จ ถึงแม้ว่าราคามันจะน้อย แต่ไงถือว่าจากหัตถ์ฟ้าหญิงนะพี่กรณ์
พยาคาฟ้าหญิง ฝ่าบาทจะรับมันไว้ด้วยความภูมิใจ และดีใจพยาค่ะ ว่าวันหนึ่งนั้นฝ่าบาทได้รับผ้าน้อยผืนนี้ จากความจากพระหัตถ์ของฟ้าหญิงพยาค่ะ
นั้น
แล้วฝ่าบาทจะเก็บมันเอาไว้ จนชั่วฟ้าดินสลาย
ก่อน
ทำไมพยาค่ะ
ก่อนนี้จะกลับบ้านก่อนเหรอ
นึกว่าจะกราบพยาค่ะ
เออหญิงจะขอร้องได้ไหม
อะไรพยาค่ะ
เออก่อนค่ะ
ทำไมพยาค่ะฟ้าหญิง
หญิงจะขอร้อง
ขอร้องอะไรพยาค่ะ แหมตาย <laughs> เออทำไมกูนึกตึ้งคืนวันนั้นนะแหมตายออกไม่ได้เปรตนี่ คืนไหนอะ <laughs> คืนนี้เราป้ามาที่อูกังอูตรงนู้น รักพี่แดง อะไรอะน้องฉันรักพี่จังแล้ว ว่าพี่ก็รักน้องจังเลยน้องเออเนี่ย <laughs> กูทำริดหรือหย่อนรังที่ปราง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  <laughs> คนป้าอูค่อยค่อยค่อย กูเล่นตุ่มป้าลุงนู เห็นหน่ายไปนี่แรงแรงลืมเลยแต่เหมือน
ฉะนั้นหญิงจะขอร้องพี่กรณ์
ขอร้องอะไรพี่อาคาฟ้าหญิง
และพี่กรจะทำตามขอร้องของหญิงไหม
ทำตามทุกอย่างพะยะค่ะ
จริงเหรอ
จริงพะยะค่ะ
แน่นะ
แน่พะยะค่ะ ทำไมกูเส้นกระตุกแต่ไหน แหมประการหลวกนี่แต่โอ้งมัน ได้ว่าได้แตกเลือดเนี่ยแล้วก็แรงปนั้นเส้นกระตุกใช่แล้วอ๋อคนก็ได้กินโยมันเหียนเลยเลยโอ้ ปกติออดมันดันจีซะมันแล้ว แม่ พี่เทงค่ะเอาค่ะฉันจะมอบของขวัญในห้องกระดาษนี้ค่ะรับไปครับพี่ค่ะนะเออขอบใจหน่อยขอบใจ อ่ะ เชื่อไหม เชื่อไหมทางรักกู เชื่อไหม เชื่อไหมวะ หน่อย เชื่อไหมวะ หน่อย หน่อยโกรธกู หน่อย เชื่อไหมวะ หน่อย
ไปเลย
โอ้ยเปรตนี่บอกสิ จะขอร้องอะไรฝ่าบาทพระยาค่ะฟ้าหญิง
เออพี่กรณ์นะปั้นรูปพระราชบิดาไว้นี้ เพียงแต่คนเห็นว่ารูปพระเจ้ากรุง บนเทียนทองนี้วิจิตรกรเป็นผู้ปั้น แต่รูปวิจิตรกรไม่เห็น หญิงต้องการจะให้ปั้นรูปวิจิตรกรไว้ใกล้รูปพระราชบิดาได้ไหมจ๊ะ
ได้พะยะค่ะ ถ้าความประสงค์ของฟ้าหญิงและฝ่าบาทไม่ขัดข้อง
จริงหรือพี่กรณ์
จริงพะยะค่ะ ปั้นเมื่อไรพะยะค่ะ
เดี๋ยวนี้หรือแต่บัดนี้เลย
ไม่ขัดข้องพะยะค่ะ
นั้น ฉะนั้น ให้พี่กรณ์เริ่มลงมือปั้นได้ตามหญิงขอร้องนะ
พะยะค่ะ
ก่อนขา
ทำไมพะยะค่ะฟ้าหญิง
หญิงลาก่อนนะ
เชิญพะยะค่ะ
ลาก่อนนะพี่นุ้ย
เชิญเลยครับ
พี่เท่ง
ครับครับครับ แหมลาก่อนหน่องนะ เชิญครับพี่สาว ลาก่อนนะพี่เทงเออเปิดเชิญน้องเชิญเชิญเชิญ อ่า เงินมาเราอยากคอเดียว ตาลังกูไม่ลูกสัตว์เหรอ กำเรินะ ทำไมแหละหน้ามันล่ะ พ่อแกละป้าจะหน้าและเจอสาราอยู่ป่าพัก งาบุญนักป้าจะหน้าสานสี ไม่รู้เรื่องและทราบเรื่องนิมนารี นี่คนดี เงาซารา งาบายใจ เอ๊ะพี่นุ้ย จดหมายฟ้าหญิง จดหมาย ครับอ่า โมยิงเอาจดหมายเผื่อเขาว่าเผื่อเขาไม่รัก เต่า แหมกูขัดใจตายอ้องเหมือน นี่กูตาบอดตายเป็นไข้ไอ้กอนกูไม่เป็นเลยตายอ้องเหมือน บอดตายอ้อง กินเสียกินเสียนี่ใจเหลือมันนี่ ดีเมื่อนั้นเลยยังไม่แตกเลือดแกงสลับมันเลยไม่กินเลย พอกูหนามูดูกูสอดตายกูน่าจะเหลือมัน เอาแต่เอ็มใจเหลือมัน จะเลือกอยู่มาอดตายโอ้งทำไมนี่ใจมันนี่กินไปกินไปใจแหม่ม โรคเข็นลุย โอลิโอกองกินกับมันใจเหลือม ไม่รู้นะอย่าแกมาแล้ว ไม่รู้ความกับเรือด้วยแล้วมึงอ่ะ จดหมายแกว่าเพลือเนาะ
ในจดหมายฟ้าหญิงเขียนสั้นๆ
เขียนว่าเพลือเนาะ
ในห้องนอน
อ่า
ก่อนที่รัก
อืมอืมกว้างกว้างอ่ะกว้างขึ้นนะ แม่กูขัดใจกูตายโอ้แม่ กูตะก้อยกูทำเองกูทำเองเถอะนะตายโอ้เหมือน ก้อนที่รักขึ้นอย่างไม่ไม่ไม่รักเลย แม่มาเกิดวันปีอะไรมันจะตามยายนู่นที่ตายโอ้เหมือนโมโมมเลยวันนี้
คืนนี้หญิงต้องการให้กรไปในห้องของฉันตอนยี่สิบนาฬิกา หญิงต้องการจะปรึกษาด้วย ฟ้าหญิงแววตา
อ่าข้อความสั้นๆ
ครับ
มันโมยิ่งหนักได้ไปในห้องเลยว่าคือลายก่อนไม่รักเรา แม่ตายห้องกูตายจริงๆเหรอกูบ่นกูทราบกูตายก่อนก่อนเลย ขัดใจเหลือเธอแล้ว แรงแรงว่ามันจีบกำมังบากำมังไม่ เหลือ ขัดใจมีช่างเขาเองเราตายห้องมัน
แจ้งมาแล้ว
บักแช่งมันก็กู แลกกูมลุกกล้วยแหละ
เอาแหละพี่นุ้ย
ครับ
เราจะปั้นรูปตามความประสงค์ของฟ้าหญิง
ครับ แล้วไอ้ไรไอ้ที่ตาโนดาดไหมมึงไงที ไหนเอามาแลกทีเดี๋ยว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  แม่เล่นไปแล่แต่มันเนาะ ที่จิตเหลือเปรต อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแยมแรกก่อน มาแยมมากระป๋อเถอะ ไม่ใช่ครูแล้วสมบัติครูเนาะ อ๋อโน่นแหละไปนั่งชี้ก็ตีตีเนาะ ไอ้ไรไอ้เนี่ย อ๋อ รักกันดินดาวแล้ว ไอ้ไรไอ้เนี่ย อืม อ๋อ ไอ้หัวเลยแดงแดง ไอ้ไร อ๋ออ่า ไอ้ไรไอ้เนี่ยเสือกราม เสื้อกรามมาได้สีแดงเหรอ ก็บอกสีแดงฮะแล้วกูว่าเรือวะ คนตัวดำใส่เสื้อแดงกันควายหยิกควันตายโอ้งอะไรถึง อ๋อเสื้อกรามจริง ทราบมันว่ากูไม่เชื่อซะ ไหนมาแล้วทีเดียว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  อ๋อ ไม่ใช่ ไอ้ไรอ่ะเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เสื้อกรามเลยแหละ ไอ้ไร เสื้อกรามไม่ใช่บ้าเดียวหรอก ไอ้ไรอะมาแล้วทีเดียว อ๋อไม่ใช่เสื้อกรามหรือ ไอ้ไรอ่ะป้ากลุ่มผมมันดอก อ่าจริงป้ากลุ่มผมจริง ไอ้นี่ไม่บักจอไอ้ตีเกี่ยวข้างมาตรงนี้ อ่าอ่าลองลองเกี่ยวข้างตรงนี้เลยเดี๋ยวคลุมปลือ อ่าอ่าอ่าไม่ใช่ลาว ตัวลุดไปทางนั้นไอ้ไร นี่มาแล้วเดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวก็ตัก ไอ้ไร ซาปาเจ็ดปากมัน เสียงช่องช่องลูกตออยู่ ไม่มาแล้วมาแล้วดิ โอ้อ่า ไอ้ไร ไอ้ไร หยัดแม่มาโทษกางเกงลิงมันเนาะ ไอ้นี่เจอตรงนี้ที่ใส่โกเต็กมัน ไอ้เป็ดมันครอบครอบว่ากันแล้ว เป็นสิริมงคลเลยนะ กางเกงลิงครอบหัวเขา กลุ่มป้อมไม่ถึงวะ หนุ่มก็เลยที่ อ่า กระชับกระชิงนี่เดียวอ่า อ่า อ่าอ่า อืมไปซาเอียดนักเลย เดินไม่ได้ค่อยมันแหละแต่ทางข้างไปซา ไหนแล่ดิมากูนุ่งด้วยแล้ว กูแล่ดังนี้ถึงแม่ปลาไม่แล่กางเกงลิงเพื่อน
เอาแหละพี่นุ้ย
ครับ
เวลานี้ก็ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาแล้ว
ครับ
จะเข้าไปหาฟ้าหญิง
ครับ
ตัดเมื่อความพยายามยี่สิบนาฬิกาจะเข้าไปหานง ในรูปทองพระธิดามาราศี
ครับ
ชวนมีเตงและต้องนายบากายกายีส่งไปที่ปรางทองเจ้าแววตา เจ้าแววตา